สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูกัปตันนะครับ วันนี้พบกับคุณครูกัปตันแน่นอนเลย เราจะมาฟังนิทาน วันนี้คุณครูกัปตันมีนิทานมาเสนอนักเรียน นั่นก็คือเรื่อง ฉันชอบกินขนม เด็กๆชอบกินขนมไหมครับ ชอบทุกคนเลยใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครในนิทานของเราจะมีตัวไหนที่ชอบกินขนมอะไรบ้าง และนักเรียนช่วยกันตั้งใจฟัง แล้วก็ตอบคำถามคุณครูกัปตันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย วันนี้เป็นวันเกิดของนกฮูก พวกเราจะเอาอะไรไปงานเลี้ยงวันเกิดของนกฮูกดีนะ เหล่าสัตว์ทั้งหลายก็ได้ประชุมกัน แล้วนกฮูกชอบกินอะไรนะ อ๋อ นกฮูกชอบกินขนม กล่าวถึงเจ้าลิงที่กำลังทำอาหารและขนมไปในงานเลี้ยงวันเกิดของนกฮูก แล้วเจ้าลิงก็พูดขึ้นว่า ขนมของฉันอร่อยจริงๆนะ นกฮูกต้องชอบแน่ๆเลย ม้าลายก็พูดเหมือนกันว่า ขนมของฉันอร่อยจริงๆนะ นกฮูกต้องชอบแน่ๆเลย ลูกเป็ดสามตัวก็พูดเหมือนกันอีกว่า ขนมของฉันอร่อยจริงๆนะ นกฮูกต้องชอบแน่ๆเลย แล้วเจ้าลูกหมูก็พูดเหมือนกับทุกตัวว่า ขนมของฉันอร่อยจริงๆนะ นกฮูกต้องชอบแน่ๆเลย พอเหล่าสัตว์ทั้งหลายถึงบ้านนกฮูก ต่างก็พูดว่า เอ นกฮูกจะชอบกินขนมของใครนาและเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า นกฮูกอยากกินขนมของใคร อ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับ พอนกฮูกกินกล้วยบวชชี นกฮูกก็ร้องฮ่า พอนกฮูกกินข้าวต้มมัดก็ร้อง โอ้ กินทองหยอดร้อง อื้อ กินขนมตาลร้อง อู้หู กินขนมใส่ไส้ร้อง โอ้โห แล้วนกฮูกก็ตักไอศครีมและเลี้ยงเพื่อนๆ เพื่อนๆต่างก็ร้อง ว้าว ไอศครีมของนกฮูกอร่อยมากๆ แล้วเพื่อนๆก็ถามนกฮูกว่า อ้าว แล้วนกฮูกชอบกินขนมของใครนะ นกฮูกก็ตอบว่า ตอบว่าอะไรดี นกฮูกชอบกินของใครแท้ๆชอบกินของทุกๆคนเลย ทุกคนก็ต่างอวยพรวันเกิดให้กับนกฮูกว่า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะนกฮูกเพื่อนรัก ขอให้มีความสุขมากๆจ้า